เราสามารถนำเมาส์นะคะ มาคลิกตรงกลางตรงที่คำว่ารหัสตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็จะดึงค่ะแว่นขยายคลิกที่แว่นขยาย เลือกรหัส ตัวที่เป็นกระดาษกล่องแป้งขึ้นมา ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ารหัสพวกนี้ค่ะ มันจะไปปนกับหมวด ห้า ที่เป็นค่าใช้จ่ายด้วย เราจะต้องไป create รหัสก่อนว่า เราจะทำให้รหัสสต็อกกับรหัสค่าใช้จ่ายทำยังไงมันจะไม่ตรงกัน มันจะเป็นได้เป็นหมวดเป็นหมู่นะคะ ในส่วนนี้ อันนี้ซื้อกระดาษกล่องแป้ง เพราะว่าในบิลของเราเราซื้อกระดาษกล่องแป้ง สามร้อย จี ตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็จะมาเลือกกระดาษกล่องแป้งตกลงนะคะ Enter ค่ะ มาที่ช่องรายละเอียด Enter มาที่คลังสินค้าค่ะ Enter มาที่จำนวนค่ะ อ่ะจำนวนนี้เราจะใส่กี่รีมนะคะ ซึ่งดูที่บิลจริงก็ สิบจุดสี่ รีม Enter ค่ะ เราดูมาแล้วนะคะ รีมละ สามสองศูนย์สี่ บาท อ่ะ Enter ตกลงนะคะ เป็นรีมเนาะ ราคาต่อหน่วยค่ะ สามสองศูนย์สี่ Enter ค่ะ มันก็จะขึ้นราคาให้เรานะคะ อ่ะ ส่วนลด ส่วนลดไม่มี Enter ผ่าน จำนวนเงิน สามสามสามสองหนึ่งจุดหก Enter มาบรรทัดที่สอง เผื่อมีชนิดที่สองอีกนะคะ ไม่มีเรากด save ได้เลยค่ะ